ต่อสู้เพื่อเอกราชของกะเหรี่ยงเพื่อเสรีภาพของกะเหรี่ยงก็คือ
อืม อืมครับ
พวกเราเนี่ยเรามีอุดมการณ์ ที่ต่อสู้ครับ รัฐบาลพม่า นานละ
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ย เรา คิดว่าที่ไอ้ของคนอื่นๆก็ถ้าพม่า ไม่หยุด แล้วก็ เริ่มต่อสู้แล้วก็ สู้ไปเรื่อยๆพวกเราก็ต้องตอบโต้แล้วก็ เท่าที่เราทำได้แล้วก็เราจะทำเพื่อชาติเพื่อกะเหรี่ยงเพื่อประชาชน
อืม ถึงเห็นว่าเขาจะหยุดยิง1 เดือนเนี่ยอันนี้จริงหรือเปล่า
ถ้าข่าวเมื่อเช้าเนี่ยเขาก็จะ มีหนังสือแถลงข่าวว่าเขาจะหยุดยิง1 เดือน
ครับ
แต่เรื่องนี้เราคิดว่าเขาไม่มีความจริงใจเท่าไหร่เพื่อความสงบภายในเพราะว่าเขาจะมีแผนการที่เขาจะ
อืม
ส่งเสบียงหรือก็จะ มีโอกาส แล้วก็เตรียมทหารมากกว่านี้แล้วก็
อืม
ทำไมเขาประกาศเขาจะหยุดเพียงแค่1 เดือนเขาก็ สำหรับผมเนี่ยผมก็คิดไม่ออกว่าทำไม ตอนนี้เขาก็